ตอนนี้ร้านอาหารที่ฮอตฮิตที่สุดต้องยกให้ร้านหม่าล่าจริงๆเดินไปสามก้าวอ่ะเจอร้านหม่าล่าไปแล้วห้าร้านตัวนะคิดว่ารสชาติไม่ได้จีนแท้แล้วก็อร่อยไปซะทุกร้านวันนี้เราไปกินที่ร้านนี้มาร้านเขาจะอยู่ที่เอทองหล่อชื่อร้านว่า
คือ ส่วน แต่วัน
GAO XING รสชาติน้ำซุปคือจีนแท้เข้มข้นสุดๆในเดือนมีนาเขาทำเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วยมีสองราคาห้าเก้าเก้ากับเจ็ดเก้าเก้าปกติเขาเป็นแบบ
รส และ ปก
à la carte คือบอกเลยว่าน้ำซุปของร้านเนี้ยเข้มข้นมากๆเนี้ยถึงจะกินเป็นแบบบุฟเฟ่นะคะแต่ก็ยังต้องเสียค่าน้ำซุปอยู่ปกติอะน้ำซุปสามหกเก้าแต่ตอนนี้เหลือแค่ร้อยเก้าเก้าซุปเขาจะมีสองช่องนะคะเป็นซุปกระดูกเข้มข้นแบบนี้กับซุปหม่าล่าซุปที่ถูกใจเราที่สุดก็คือซุปหม่าล่าเนี่ยเขาต้องเก็บค่าน้ำซุปก็เพราะว่าน้ำซุปของเขาอะเข้มข้นมากหม้อเขาใส่เครื่องเทศจากจีนให้สองห่อนี้เต็มๆใครอยากเพิ่มความเผ็ดชานะคะเขาก็มีหม้อไว้ให้ใส่เพิ่มในพริกแบบนี้ด้วยใครที่ชอบกินหม่าล่าแบบว่าเผ็ดชาเข้มข้นเนี่ยต้องรีบแท็กเพื่อนชวนกันมาด่วนจิ้มมีให้ปรุงตามสองแบบนะคะเป็นแบบสูตรเด็ดกับแบบแห้งเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าห้าเก้าเก้าเนี่ยมีอะไรให้กินบ้างหมูมีให้เลือกกินสามแบบสันคอคุโรบุตะสามชั้นแล้วก็สันนอกเด้งกลมๆแบบนี้ก็มีลิ้นเป็ดกับไส้เป็ดแล้วก็มีพวกเนื้อไก่หมักแต่ถ้าใครอยากทานเนื้อนะคะเพิ่มตังอีกนิดนึงมาเป็นเจ็ดเก้าเก้าได้เนื้อติดมันออสเนื้อติดมัน
นะ อัน ปก น้ำ และ ที่แหละ ในหนึ่ง แต่ถ้า ใคร น้ำ มา เนื้อ หมู ลิ้น แล้ว ด้วย ก็จะ
ยู เอส เนื้อใบพายออสแล้วก็ลิ้นวัวก็มีเป็นผ้าคีริ้วค่ะทั้งขาวทั้งดำซีฟู้ดที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีกุ้งปลาหมึกแล้วก็ปลากระพงส่วนของลูกชิ้นเต้าหู้เส้นต่างๆแล้วก็ผักนะคะเจ็ดเก้าเก้ากับห้าเก้าเก้าเนี่ยก็จะได้เหมือนกันแต่ละอย่างคือมีให้เลือกกินเยอะมากดูผักดีทุกคนมาทั้งพืชสวนแล้วก็พืชไร่ที่พวกเรากินอ่ะกินเป็นเจ็ดเก้าเก้าบอกเลยว่าร้านหม่าล่าหม้อไฟร้านเนี้ยเป็นร้านหนึ่งที่ทำถึงสุดๆด้วยวัตถุดิบอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผักหรือว่าตัวเขาเลือกมาดีมากๆอะเรากินแล้วรู้เลยอย่างเนื้อวัวทุกคนนุ่มไม่เหนียวมีกลิ่นหอมเนื้ออันที่เป็นแบบติดมันนะดีลวกให้แบบไม่สุกมากนะคะประมาณสิบวิจะเป็นระดับความสุกที่อร่อยมากและนุ่มสุดๆเนี้ยเราไม่ได้ปรุงน้ำจิ้มเองเลยกินของทางร้านก็อร่อยแล้วที่ชอบกินเครื่องในนะคะเขาก็ทำความสะอาดมาได้โอเคเลยเคยเห็นบุฟเฟ่ที่มีลิ้นเป็ดให้กินกุ้งเกิ้งเขาก็แกะมาให้แล้วกินได้แบบสบายๆไม่ต้องเลอะมือร้านเนี้ยอยู่ที่ทองหล่อนะคะทุกคนแต่ว่าราคาธรรมดาปกติมากแพงเวอร์วังกินได้ตั้งชั่วโมงครึ่งนั่งกินไปเลยค่ะให้อิ่มบุฟเฟ่นี้นะคะเขาก็มีของกินเล่นแล้วก็ขนมหวานแบบจีนให้ด้วยนะนี่คือเฟรนช์ฟรายที่เขาคลุกหม่าล่ามาให้แล้ว love แป้งทอดอันนี้มากมันเหมือนโมจิอะทุกคนมีความเหนียวนุ่มของหวานแบบสดชื่นสดชื่นก็มีนะคะชื่อว่าปิงเฟินเป็นวุ้นนะคะที่มีความหวานหวานเย็นๆกินแล้วสดชื่นดับเผ็ดแล้วเขาก็มีเป็นหม่าล่าเสียบไม้ปิ้งๆด้วยแต่อันนี้เราสั่งเพิ่มมานะคะเขาเป็นแบบ
แล้ว ซี ใน ซึ่ง อ่ะ วันนี้ นะ สุด ซุป อย่า ยิ่ง ลวก จะ อัน ใครที่ เพิ่ง น่ะ ลา ไม่ได้ กิน ใน อัน แซ่บ จะเป็น และ
à la carte อันนี้เราสั่งมาเป็นชุดเนอะมีหลายอย่างเลยเลยว่าอันนี้คือหม่าล่าของจริงจีนแท้ชาติคือใช่เลยหนีห่าวสุดๆคิดถึงตอนไปเรียนที่จีนเลยอะเฟ่มีแค่เดือนมีนาเท่านั้นใครที่อยากกินรีบเลยนี่มีที่นั่งแบบเดี่ยวด้วยนะใครที่ชอบกินข้าวคนเดียวเนี่ยตอบโจทย์สายหม่าล่าต้องรีบกด
อัน บอก รส บุฟ ที่ สาย
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วไปกินกันเลยอร่อยจริงๆ